เสียไม่ได้วงลอยนะเนี่ย
เฮ้ยไอคอมนำเยอะไอคอมนำเยอะมากไอคอมนำเยอะไอคอมนำเยอะคุยคอมนำเยอะ
มองมองผิดเปล่า
คุยคอมนำเยอะ
ไอคอมโดนนะเนี่ย
ไอคอมนำเยอะ สวยจัดสวยจัด
ไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่
ไปกันเลย
ไปไปไป SMD สาม
ไอ้พี่ต้องต่อย
SMD เหลือสาม
กู
เหลือกูเหลือกูเหลือ SMD เหลือสองยังไงยังไง
นักกีฬา นักกีฬา
ไอคอมใจเย็นน้องสองหนึ่งไม่เห็นปฏิหารมีเห็นเสมอน้อง
แบเบอร์แบเบอร์แบเบอร์
เออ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 
ไอเลือดไม่เต็มกูก็พี่จะปั๊มยา ปั๊มยาก่อน
กันเสียไม่ได้ครับเสียไม่ได้แสนสองแสน
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ปั๊มเกาะหรือเปล่าครับเนี่ย
เสียไม่ได้สี่หมื่นมีใครรับไหมครับ
เมื่อกี้ปั๊มก่อนมาตายแล้วครับ
เสียไม่ได้แสนหนึ่งมีใครรับไหมเสียไม่ได้แสนหนึ่ง
นี่ไง
เดี๋ยวต่อจากนี้มีใครวักกับสเต็ปโหดหน่อยไหมล่ะ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะสองแสนนะ
นะนะแสนไม่ได้แสนหนึ่งครับผม G2N แสนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เสียเสียไม่ได้สี่หมื่นมีใครรับไหมครับเนี่ย
อะไรเขาเล่นกันสองคนนี่
โนเนียโซเซียยังไงยังไงการกินน้ำเหมือนจะหมัดออกก่อนนะครับผมยังไงยังไงยังไง
เออแล้วมีคนชนเออดี
นะครับตอนนี้ดูยากมากเลยว่าใครนำใครตามใครนำใครตามตอนติดรัวไป
เฟกตอนเท้าดิเฟก
ยังไง
เดี๋ยวมึงรอ
ยังไง
รอ
ยังไง
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ย
บัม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 ยังไงไฮเฟกเข้ามาแทรกยังไงครับผมไฮเฟกเหมือนจะเหลือเยอะหรือเปล่าในจังหวะนี้ยังไง
เรียบร้อยนะกดมาแสนหนึ่งครับเลิฟ
ใครเก็บรถให้หน่อยได้ไหมครับ
เลิฟครับกดมาแสนหนึ่งครับเลิฟ
รถใครไม่รู้ครับรถใครไม่รู้
แต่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 เลิฟดูเสียงแสนหนึ่งนะครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่ไม่ผมรู้
เอาเอาเอางี้เอางี้ไอไอพวกเอ็กไอพวกยูซี่อ่ะเจอสเต็ปโหดหน่อยไหม
เออเมื่อกี้ใครชนะเหรอครับไปเยี่ยมมาครับผม
เมื่อกี้กากินังชนะครับ
ไม่ชนะไม่ได้ครับ
หนึ่งห้าหนึ่งหกครับผม
พี่เขือ
มาพี่เขือมามาลงมานี่
เลขหนึ่งห้าหนึ่งหกครับพี่ยกเซิร์ช
มาเพื่อน
เฮ้ยพี่ครับยังไงเนี่ยเรากลัวไหม
เอฟเฟกต์กลัวที่ไหน
ขอบคุณครับผม รับต่อไหมครับพี่
ยังเลยครับ
มายินยินแป๊บเดียวสองสองพอสามสามมันเพิ่มไปคน
ได้มาหลายมิลเลียวเพื่อน
ผมได้เบเบมาสองมิ
มีมีใครรับไหมครับผมจะแทง SMD ครับมีใครเอาไหม
ตัดด้วยได้ไหมล่ะสามสาม
เนี่ยสายฟ้ามึงแก้มือกูดิเขือแก้มือกูดิเขือ
ไอ้เขือแทงเท่าไหร่เขือ
สามสามเลยไหมสามสามเลยไหม
โอ้ยพี่แทงหนักไปผมเก็บเงินเล่น story ด้วยไม่มีเงิน
SMD สองแสน
อ่าสองแสนรับรับสองแสนรับ
ใจเปล่า
คนละสองแสนนะ
รับผมไหมผม SMD สองแสน
เฮ้ยเอาแค่สองแสนพอแค่สองแสนพอมันเยอะไป
น้ำผม
โอเคโอเคสวย
โอเคครับผมเอาแค่สองแสนแล้วแค่สองแสนละ
เปิดแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลยเต็มโหดมาเลย
โอ้ยยังไงกันกินังเขาบ้าเขาบ้ารัวเขาบ้ารัวไปเขาบ้ารัวไปยังไงครับผม
กากินัง
เขาบ้าจะรัวกว่าหรือเปล่าเหมือนกันกินังจะมันออกก่อนหรือเปล่าเหมือนจะพอแล้วหรือเปล่า
ทอนทอนกูบอกเลยทอนยาวทอนยาว ทอนด้วยทอนยาว
สเต็ปโหดหน่อยดิ
ออกเหรอมึง
มาตั้งหลักแล้วยังไง
ออกเหรอมึงออกเหรอมึงออกเหรอมึงมึงกลับไปอยู่ในรูดิมึงออกเหรอมึงออกเหรอ
โอ้ยไปหนึ่งไอ้ยันหลุยโง่จัง
เฮ้ยคอปเอาหน่อยน้อง
เอา
เอาหน่อยน้อง
เออบัมไปบัมไป บัมไปเบอร์
บัดบัมไปเลยวัดวัดเลือดกันไปเอาเด้งไม่ออกนะอุ้ย
ครับ เรื่องสี่สามสามครับ
หกของสอง
สี่สามสามครับ
ได้ครับได้ครับ
ว่าจะให้ให้เงินนักกีฬาด้วยครับผม
เต็มโหดมา
โอนไปแล้วครับโอนไปแล้วครับ
คุณคุณต๊อตตี้
เดี๋ยวแบ่งนักกีฬาด้วยครับคนละสองหมื่นเดี๋ยวแบ่งนักกีฬาด้วยครับ
โอ้มันเปลืองเพนจัดเลย
น้องไม่เป็นไรเราบวกอยู่แสนหนึ่งน้อง
ยูซี่กากมากยูซี่กากมากไม่ไหวเลย
พี่ครับพี่ครับแม่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไหวไหมครับยูซี่ไหวไหมเนี่ยยูซี่ไหวไหมเนี่ย
ได้ครับต่อได้เรื่อยๆเลย
อุ้ยป้าต่อได้เรื่อยๆด้วย
มาสองแสนมาครับมาสองแสนมาครับมา
มีใครมีใครรับไหมครับเนี่ย
ต่อยไม่ออกนะผมบอกให้
เอาพี่ต๊อดรับใช่ไหม
รับครับสอง
โอเคไก่ดังสองแสนนะครับผม
เอาเอางี้เอางี้ขอเปลี่ยนตัวได้ไหมไอ้ไอ้หลุยออกขอ
อิ่มแล้ว
เนี่ยเอาเป็นอาวุธเลยไหมล่ะเอาเลยไหมล่ะ
อิ่มอาวุธเลย
อาวุธไปเลย
เฮ้ยมาขนาดนี้แล้วอาวุธเลยไหมเอา
อาวุธมันเทียหนึ่งอาวุธทีหนึ่งอาวุธเทียหนึ่ง
ไม้มีดเนี่ย
ไม้อาวุธมันเทียหนึ่งมันไม่มี
เออใช่ใช่ใช่
เจอหมัดรุ่นๆนะหมัดรุ่นๆนะ
หมัดรุ่นๆไปเลย
เฮ้ยลีโอสเต็ปโหดมานี่ลงสนามไหมนี่
ไหมครับมาดูครับ
เอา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 ให้ให้เรียวลงแทนหลุยตาหนึ่งดีพี่
เออเนี่ยลีโอสเต็ปโหดมา
หรืออันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้หรือก่อนไหวไหวอย่าเพิ่งเออให้โยนได้
สองสองเหมือนเดิมเหรอ
แต่เฟรมแปดสิบนะ
เอาสาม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 
มีใครรับไหมครับเนี่ยมีใครรับไหมครับเนี่ย
พี่เคยขอมาพี่
เอาใส่แล้วนะสองแสนนะพี่ต๊อด
ครับอุ้ยเอาออกยาวออกยาวหรือออกยาว
มันออกจัด
เฮ้ยดูดูดูจากสภาพแล้วกากินังน่าจะนำนะครับผม
นำไหน
นี่นำอะไรครับ
ไม่นำแล้ว
นำอะไรนำอะไรนำอะไรเด้งนำอะไรเด้งโยกบิดโยกบิดโยก
ดูว่าสเต็ปโหดด้วยครับพี่สายฟ้าพี่ปั้น
ไม่ต่อยครับดู
บิดโยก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 
ดูดูวีนอ
เขาไหวไหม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 
ดูวีนอ วีนอ
เขาไหวไหมชีครับผม
น้องไม่ไหว
มาจากฮิโรชิตัวเนี้ยของดีจัด
บิดโยก
ปล่อยด้วยปล่อยหนึ่งหนึ่งด้วยปล่อยหนึ่งหนึ่งด้วย
สัตว์เอ้ย
สวยมากสวยมากสวยมากหนึ่งสี่สามสามหนึ่งสี่สามสาม
พอไหมน้อง
โอ้ยเฮียหรือคนละบาท
สเต็ปโหดส่งตรงจากฮิโรชิครับมือดีฮิโรชิตัวนี้ครับผม
น้องเราลบแสนหนึ่งน้อง
เกได้นะ
มีมีสามสามครับ
แก้ได้นะคะ
โลโลเราเปลี่ยนตอนนี้กีฬาเปลี่ยนตอนนี้กีฬา
ครับเกวงครับเกวงครับครับเกวงครับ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 
อยากแก้อีกรอบไหมน้องอยากแก้อีกรอบไหม
แกได้พี่ทำอย่างเงี้ย
คอลินเฟิร์สอะไร
โตมาอยู่กูดิ
มามาแทงกูดิเกาะเกาะ
โดนเอาหัวเรือไปเลย
อ้าวนักกีฬาอยากแก้ครับนักกีฬาอยากแก้ครับ
สามสามสามเลยสามสามเลย
สามสามก็หัวละแสนเลยครับ
ไอเรียวเรียวลงไปเรียว
แสนนะรับ
ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อย
โอเคครับผม
เอารีฟิกเอารีฟิกมาดีกว่าเอารีฟิกมา
อยากมีชื่ออย่างเงี้ยตระกูล
เลียวเลียวเลียวลงไป
ตระกูลเอ็กอะครับ มีไหมอ่ะ
ครับนะ เลขอะไรนะเลขอะไร
คนแล้วน่ะ
หกสองสอง
เลขอะไรนะ
ไม่รู้จัก
หกสองสอง
โอเค
ถูกไหม
เอ็กอยากคืนครับ
รีเฟกไปรีเฟกไปน้อง
ได้เพื่อนเต็มบบเลยอ่ะมึงเอาเต็มบบเลย
ผมนะจุก
ลุงสามสามเหรอ
สามสามหัวละแสน
ไอ้รีเฟกไปรีเฟกไป
ไอโบว่าไงสามสาม
มีใครรับไหมครับเนี่ยมีใครรับไหมครับเนี่ย
ฟาร์มมึงก็ลงดิไม่อยากลงไม่อยากต่อย หน่วงผมเปิดโซนโฟด้วย
มีใครรับไหมครับอย่าเทมดีอ่ะ
มีใครรับไหมครับ
ผมเปิดสองเกมอย่างเงี้ย stream อีกมันหน่วงมันหน่วงมันต่อยไม่ออกมันต่อยไม่ออกครับมันต่อยไม่ออก
ลำไป
เลี้ยวมาหลอกจัดเลี้ยวมาหลอกจัดวีนอมยาววีนอมยาวจัด
เฮ้ย
เฮ้ยเลี้ยวกูเฮ้ย
เฮ้ยยาวฟ้า
โอ้ยแตกปะเนี่ย
ไม่เกี่ยวครับเขาก็แตกกันทุกคนเสมอกันอยู่แล้วไม่เกี่ยวหรอก
เฮ้ยดู
เน้นวงนัวน้องเน้นวงนัวน้อง
เสียไม่ได้วงลอยนะเนี่ย
เฮ้ยไอคอมนำเยอะไอคอมนำเยอะมากไอคอมนำเยอะไอคอมนำเยอะคุยคอมนำเยอะ
มองมองผิดเปล่า
คุยคอมนำเยอะ
ไอคอมโดนนะเนี่ย
ไอคอมนำเยอะ สวยจัดสวยจัด
ไปไหลไปไหลไปไหลโอ้โหไปหนึ่ง
ไปกันเลย
เอ็มดีสาม
ไอ้วีนอมต่อย
เอ็มดีเหลือสาม
กูเหลือกูเหลือกูเหลือ
เอ็มดีเหลือสองยังไงยัง
มาดิ
นักกีฬา
เยอะ
นักกีฬา
ไอคอมใจเย็นน้องสองหนึ่งเมนปฏิหารเมนเสมอน้อง
แบเบอร์แบเบอร์แบเบอร์
เย็ดเป็ด
สี่สามสามสามแสน
รู้เบอร์รู้เบอร์
เรียกอะไรครับ
หนึ่งสี่สามสามสาม
เหรอ
เรียกอะไรนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่สามสามหรือหนึ่งสี่สองสอง
หนึ่งสี่สามสาม
มีใครมีแก้ไหมครับ
ลดลดลดหน่อยได้ไหมพี่
ต่อไหม
เฮ้ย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 รถยังไงอะไฟฟ้า
ไม่มีรถครับมันต้องแบ่งนักกีฬาครับ
อ่าโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ฟ้า
เท่าไหร่ครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นว่าจะชนะนะเพราะผมเหลือครึ่งหลอด
เฮ้ยน้องพี่ว่าเราพอไหมน้องเราพี่ว่าเราไปรอเล่น story ไหมน้อง
โหลพี่พี่เขือตามผมมาต่อยนี่ผมได้ค่าตัวไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอาจากพี่ต๊อดเลยครับเดี๋ยวเอาจาก
ได้แล้วครับนักกีฬา
พี่ฟ้าพี่
ได้บินละสองหมื่น
เออเออกูว่าพอดีกว่ากูว่าพอดีกว่ากูโดนไปสี่แสนแล้วน้องสี่ห้าแสนแล้วน้อง
drop กันดีกว่า
ไอ้เหี้ย
เข้าจะเข้า
แพ้ว่ะเย้แพ้ได้ไงวะ
ไม่เป็นไรไม่ใช่สายพวกเองอยู่แล้ว
ต่อยไม่ใช่สายพวกเราดิพี่